นะคะแต่ก่อนนะคะมายเป็นคนผิวดำนะคะหน้าตาอุบาทเหมือนอีปลวกเหมือนแก้วหน้าม้าใครนึกไม่ออกขึ้นรูปเลยจ้าฟันก็เยินเหยินแล้วเราก็แบบว่าแอบชอบเพื่อนคนหนึ่งนะคะสมัยมหนึ่งแล้วเพื่อนผู้ชายคนนั้นนะคะพูดกับมายว่าสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Seenahm นะคะวันนี้หมอไม้ขออนุญาตยึกช่องนิดนึง
ทำอะไรวันนี้ฮะ
วันนี้หรอวันนี้หมอไม้จะมาพูดเกี่ยวกับคนที่เคยโดน บูลลี่
ทำไมคิดว่าควรจะพูดเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังทำไม
ก็เชื่อว่าผู้หญิงหลายๆคนต้องเคยโดนบูลลี่ทุกคนไม่ว่าจะอกหักในเรื่องความรักหรือแอบชอบผู้ชายแล้วผู้ชายเขาปฏิเสธคุณเขาไม่ชอบคุณ
อ๋อ
อ่า
คลิปนี้ผมต้องบอกเลยว่าผมให้ไมค์ยืนหนึ่งนะทุกคนแล้วก็ต้องบอกเลยว่าผมไม่เคยรู้เลยเป็นเรื่องอดีตก่อนที่เราจะเจอกันด้วยซ้ำย้อนไปเมื่อประมาณแบบ
สิบปีที่แล้ว
เออประถมมัธยมอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคลิปนี้เรื่องราวของไมค์จะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนเยอะแยะเพราะฉะนั้นลองฟังดูนะครับผมฟังกันหน่อยไป
จะมาเริ่มคลิปกันนะคะวันนี้เรามีสปอนเซอร์นะคะสปอนเซอร์หลักของเราก็คือ เอส พี Facial Clear ค่ะเป็น ใครนะคะที่สนใจนะคะติดต่อสินค้าได้ลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะใต้คลิปนะคะอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวมายขออนุญาตมาเล่าก่อนแต่ก่อนอะเชื่อว่าทุกๆคนไม่ต้องแต่ก่อนหรอกปัจจุบันทุกคนเนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของความรักและทุกวันนี้ก็ยังมี FC นะคะยังทักมาหาอยู่หมอมายดูดวงให้หน่อยขอเวลาอีกสักพักหนึ่งขอเคลียร์งานเคลียร์ตารางชีวิตแล้วมีเวลาว่างๆสัญญาว่าจะมาดูดวงให้กับ FC ทุกๆคนสัญญานะคะแต่ตอนนี้หมอมายมาเล่าไทม์ไลน์ชีวิตให้ก่อนแล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่โดนบูลลี่ตอนนี้นะคะก็คือว่าตอนสมัยก่อนเนี่ยหมอมายไม่ได้หน้าหน้าตารูปร่างแบบนี้เป็นคนผิวดำหน้าตาอุบาทเหมือนอีปลวกเหมือนแก้วหน้าม้าใครนึกไม่ออกขึ้นรูปเลยจ้าฟันก็เยินเหยินแล้วเราก็แบบว่าแอบชอบเพื่อนคนหนึ่งนะคะสมัยมหนึ่งแล้วเพื่อนผู้ชายคนนั้นนะคะพูดกับมายว่าพูดอย่างเงี้ยมายว่าถ้ามันดูมันคงจำมันได้แหละพูดกับมายว่าเธออะไปสวดมาก่อนไปสวดมาก่อน
ไปสวดมาก่อน
ไปขาวมาก่อนแล้วค่อยมาจีบเราพูดแบบเนี้ยทุกคนคิดว่าทุกคนจะทำยังไงบางคนอาจจะเสียใจเฟลแอบชอบเพื่อนแอบชอบรุ่นพี่เอ๊ะทำยังไงกับชีวิตดีมายนะคะใช้เวลาช่วงปิดเทอมเนาะใช้สรรพคุณทุกสรรพสิ่งอย่างนะไม่ว่าจะเป็นขมิ้นมะนาวไข่แดงไข่ขาวมะกรูดมะขามเปียก ขัดผิวพอกผิวโลชงโลชั่นทำให้ผิวขาวใช้เวลาประมาณสองเดือนขาวเอาไข่พอกหน้าไข่ขาว ขาวแตงกวาพอกหน้าขาวหน้าเนียนใสกริบไม่มีสิวขาวเลยหลังจากนั้นแล้วก็ลดน้ำหนักด้วยพอเราหุ่นดีนะคะขึ้นม.ปลายใส่ชุดสวยๆนะคะสาวๆเด็กๆไปมัธยมก็น้องแบบ puppy love เนอะชอบรุ่นพี่ in love พอเราเข้าไปเนี่ยกลับมาเพื่อนคนนั้นกลับมาค่ะบอกว่าทำอะไรมาทำไมขาวขึ้นทำอะไรมาทำไมสวยจัง แต่ตอนนั้นไม้ไม่เอาแล้วค่ะยิงยิงไม่เอาแล้วก็คือไม่สนใจแล้วไม่โฟกัสแล้วคือ
แล้วตอนนี้คนนั้นเป็นไงบ้างอ่ะ
หายสาบสูญจากชีวิตไปแล้ว
อ่าคือแบบไม่ยุ่งไม่อะไรเลยคือสวยเชะเลยกูแบบกูสวยแล้วมึงช่างแม่ง
ไม่ได้ ยังตอนนั้นยังได้ได้แค่ผิวขาวหน้าเนียนขาวใสแต่ว่าฟันยังเป็นแก้วหน้าม้าอยู่
แล้วแล้วตอนนี้หน้าใสเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่ามายใช้ เอส พี Facial Clear ค่ะ คนหลังกล้องนี่ขยันจริงเลย
อ๋อทำมาหากินหน่อยดิ
ตอนนั้นน่ะเราก็ยังอยู่ในช่วงเอ่อ puppy love ไปมัธยมมปลายเนาะตอนนั้นน่ะเราแอบชอบรุ่นพี่ด้วยรุ่นพี่ก็ไม่สนใจฟันเหยินไม่ชอบว่าไล่ไล่ให้มายไปดัดฟันไล่มายฟันกูไม่ดัด เออไม่ดัดหรอกไม่ดัดหรอกไม่มีตังค์ ตอนนั้นให้เราอยากดัดเราก็ต้องเก็บเงินเองอะไรเองยุคเศรษฐกิจตอนนั้นกับตอนนี้มันไม่เหมือนกันหลังจากนั้นอ่ะพอเข้ามหาลัยเราก็เริ่มดัดฟันเก็บตังค์ดัดฟันเองเลยจำได้มีครั้งหนึ่งเอาขมิ้นมาขัดขัดจนตัวเหลืองอ่ะ เหลืองมากอายเพื่อนมากเหมือนในเรื่องเนี้ยสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักเลยแบบโอ้ยมาริโอมาเลอร์อะไรเงี้ยคือแบบใช่เลยสักพักพอพอผิวเราหายเหลืองอะมันขาวขาวจริงขาวแบบขาวแบบขาวแบบผิวสวยเลยเหมือนคนสมัยก่อนเลยอะไรเงี้ยภูมิใจมากพอผู้ชายที่เคยปฏิเสธเราเงี้ยมาพูดกับเราแบบเออไปทำอะไรมาสวยแบบสนใจเราอยากจีบเราแต่เราไม่เอาแล้วค่ะไม่สนใจไม่แคร์อยู่โสดๆอย่างนั้นแหละฟันเยินๆไปเรื่อยๆแล้วก็หนึ่งอย่างข้างแบบว่าไปเจอผู้ชายคนหนึ่งเราก็แบบชอบเขาก็ชอบเราพอได้ตกลงเป็นแฟนกันเขาดันเสือกทิ้งเราขออนุญาตใช้คำหยาบคายเพราะว่าตอนนั้นอะด้วยความที่เราสวยสู้ผู้หญิงคนหนึ่งไม่ได้แล้วฟันก็เหยินเป็นแก้วหน้าม้าเนี่ยแล้วเขาก็ทิ้งไมค์ไปด้วยเหตุผลว่าประมาณว่าเขาสงสารไมค์เลยไม่กล้าบอกเลิกไมค์ เออแล้วเขาก็ไปมีกิ๊กทำให้มันรู้สึกแบบ hurt ชีวิตเราน่าดราม่ามากเชื่อว่าผู้หญิงหลายๆคนเคยอยู่ในจุดนี้รักผู้ชายคนนี้มากชอบผู้ชายคนนี้มาก move on ไม่ได้สักทีรู้สึกว่ารักเขาอะสักวันหนึ่งเขาต้องหันมามองเราอะไรเงี้ยมายเคยมี moment นี้นะรักเขาและอยากให้เขามามองเราแต่เชื่อมายเถอะถ้าเขาเป็นคู่คุณจริงอะเขาหันมามองคุณตั้งแต่วันแรกแล้วคุณไม่ต้องมานั่งรอเขาเป็นเดือนๆเป็นปีๆหรอกบอกเลย คุณรอไปก็เขาไม่หันมามองคุณหรอกเพราะว่าถ้าเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณเขาก็ต้องสนใจคุณตั้งแต่แรกแล้วคนที่ใช่มักมาในเวลาที่ใช่คนที่ไม่ใช่ยังไงมันก็ไม่ใช่ ต่อให้คุณแบบอยากให้เขาเป็นคนที่ใช่สักแค่ไหนสุดท้ายเขาก็ไม่ใช่อยู่ดีเพราะฉะนั้นอะความรักมันไม่ต้องพยายามเว้ยเข้าใจไหมคะคุณ Seenahm
ฮะ
<laughs> คุณ Seenahm ก็เคยเป็นผู้คนหนึ่งเนาะที่เคยพยายามในเรื่องของความรักเออใครสนใจอยากให้ Seenahm เล่านะคะคอมเมนต์คอมเมนต์ถามว่ามีคนที่ใช่ใน Facebook ไหมไม่มีต้องไปหาเจอคนที่ใช่ในรายการ เทคมีเอ้า เนี่ย
ใช่
แล้วใครที่ไหนไม่รู้หมาแถวนี้แหละ อยากให้กำลังใจคนที่เคยโดนแบบท้อแท้คนที่เราเชื่อว่าปัจจุบันหลายคนในเนี้ยมีปัญหาเรื่องความรักเขามีคนอื่นเขาไม่สนใจเขาไม่ take care เขาไม่ให้ความสำคัญหรือรักคนที่เขาไม่ได้รักเราก็ตามก็คืออยากให้กำลังใจทุกคนและให้มองเป็นพลังบวกและเดินไปข้างหน้าอย่าไปจมปักอยู่กับอดีตเพราะว่าอดีตอะมันไม่สามารถทำให้เราก้าวไปข้างหน้าได้คุณจมปักสุดท้ายคุณก็ยังอยู่ที่เดิมแต่คุณรู้ไหมผู้ชายคนนั้นเขาเดินไปไหนต่อไหนเขามีแฟนไปแล้วไม่รู้กี่คนเขาได้ผู้หญิงไปแล้วไม่กี่คนแต่คุณอยู่ที่เดิมยังแอบรักเขายังแอบชอบเขาอยู่ได้ถ้าคุณมีค่าเขาหันมามองคุณแต่แรกแล้วให้กำลังใจตัวเองมาให้กำลังใจตัวเองอย่างเงี้ยเสมอมาถ้ามายไม่ให้กำลังใจตัวเองแบบเนี้ยคือมายก็ไม่มีแรงผลักดันในการเปลี่ยนแปลงตัวเองในการผลักดันชีวิตตัวเองแล้วเดินไปข้างหน้าแล้วก็ไม่ได้คนนี้มาหรอกถามว่าเขาเป็นคนดีที่สุดไหมดีที่สุดเท่าที่เราตั้งแต่เราเกิดมาอายุยี่สิบห้า ยี่สิบหกปีเขินเขินน้ำตาตกใน
ใช่เหรอ
มายก็พูดหมดแล้วนะคะใครที่อยากดูดวงกับหมอมายนะคะทักแชททิ้งไว้แล้วหมอมายสัญญาเลยว่าว่างๆจะมาดูดวงให้ทุกคนแน่นอนเพราะตอนนี้ inbox กันมาเยอะมากใน IG เนาะมายเห็นอยู่นะคะใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด like กดแชร์ด้วยถ้าหมอมายพูดมากไปขออภัยด้วยนะคะอย่าลืมนะคะกด like กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะบ๊ายบาย